ในช่วงที่ผ่านมาผมบอกเลยนะครับราศีเมษเป็นอะไรที่หนักพอสมควรในช่วงที่ผ่านมาหนักราหูหมายถึงลุ่มหลงมัวเมาหลายคนโดนหลอก ในเรื่องการเงินโดนหลอกในเรื่องการลงทุนหลายคนราศีเมษโทษนะ บอกได้เลยสองราศีนี้พูดกันตรงๆเมษกับตุลเนี่ยเผลอๆโดนคอลเซ็นเตอร์หลอกไปแล้ว
โอ้ตายโอ้โห
อันนี้เรื่องจริง
หมายถึงราศีเมษกับราศีตุลเนี่ย
เมษกับราศีตุลเนี่ย
น่าจะโดนหลอกไปก่อนหน้านี้แล้ว
ฟังนะฮะเผลอๆโดนคอลเซ็นเตอร์หลอกโดนเพื่อนหลอกโดนคนรักหลอกโดนหลอกแม่งงงไปหมดเลยนะฮะลงทุนอะไรก็เหมือนกับถูกหลอกถูกแบบ หลอกลวง โดนเอาเปรียบนะฮะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่ต้องบอกว่าตอนนี้ราหูย้ายไปแล้ว แล้วดาวพฤหัสเข้าการเงิน
ดี
โอ้โห ถือว่าเป็นราศีที่การเงินดีใช้ได้เลยฮะอันนี้ราศีเมษบอกเลยว่าเจ๋งจริงๆพูดเลยว่าใช้ได้แล้วมีโอกาสจะได้เรื่องของอสังหาริมทรัพย์หรือเรื่องรถลาด้วย
โอ้โห
อันนี้ชัดเจน
เดือนไหน
confirm
เดือนไหน
67ตั้งแต่30 เมษายนเป็นต้นไป confirm เลย